สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง YouTube Ford Rose Car นะคะ กับ Ford อาร์ เอ็ม เอ นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่รถจะพามาชมเจ้าตัว Everest สิบ นะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ หรือคุณลูกค้าจะซื้อในราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทก็ได้นะคะ เลือกซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เรามาชมเจ้าตัว Everest สิบ นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ และก็ตัวนี้นะคะ อ่า เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หก สปีดนะคะ ตัวนี้ก็กำลังแรงม้าอยู่ที่นะคะ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ สี่ร้อย แรงบิด สี่ร้อย แรงบิดนิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะ แท่นชาร์จไร้สายหน้าจอสัมผัสนะคะ เป็น Sync โฟร์ เอ นะคะ เบาะหนังนะคะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้นะคะ ได้แปดทิศทาง เบาะที่ถามพับได้ ช่องปรับไฟฟ้าอาอากาศสำหรับช่องเสียบนะคะ มีไฟไม่ให้ มีกระจกมองหลัง ลดแสง กุญแจ รีโมท อัจฉริยะ มีมาให้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Everest นะคะ ที่ราคาอยู่ประมาณล้านต้นๆนะคะ แต่ว่าก็คือเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะคะ เหมาะสำหรับนะคะ ครอบครัวนะคะ คือนั่งได้พับได้เบาะผู้โดยสารตอนที่สองนะคะ สามารถเลื่อนเบาะนะคะ ได้นะ ก็ถุงลมนิรภัยมีให้ทั้งหมด เจ็ด จุดนะคะ แล้วก็เบาะผู้โดยสารตอนที่สามก็พับได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอของ Sync โฟร์ เอ นะคะ ตัวนี้หน้าจออยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบทัชสกรีนสัมผัสนะคะ พวงมาลัยมี ตัวฟังก์ชันมาให้นะคะ คือราคารถประมาณล้านสามนะ แต่ว่าออปชันนะคะ เขาก็ให้มา เต็มจัดเต็มเหมือนกันนะคะ ภายในตัวนี้จะเป็นสีดำหมดเลยนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ คู่หน้า นะคะ ปรับได้เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะคะ นี่เลยนะคะ เหยียบเบรกกด push start นะคะ ตัวนี้มีมาให้นะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ต้องการจะแต่งนะคะ ไม่ว่าจะแต่งใส่แม็กใส่โช้คใส่เบรกช่วงล่างนะคะ โหลด สอง นิ้วยก สอง นิ้วนะคะ แอดไลน์มาหาช่อง YouTube Ford Rose Car ได้นะคะ เบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด หก นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด หก นะคะ โทรสายตรงหารถได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ